แอร์กาตาร์กฎเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ข้อแรกห้ามแต่งตัวโป๊เด็ดขาด ไม่ว่าจะในโซเชียลหรือชีวิตจริง ห้าม ข้อที่ 2 ห้ามเมา ห้ามเมาแล้วเดินกลับหอตัวเอง เพราะว่ายามที่เนี่ยนะ ตาเหี่ยวมากดูรู้หมดนะคะ ใครเมาใครไม่เมาอ่ะถ้านางรู้นะนาง report จ้า ข้อที่ 3 ห้ามโพสต์ยูนิฟอร์มลงสื่อโซเชียลมีเดียใดๆ ถ้าเขารู้นะ เขาจะมี HR ที่คอยสอดส่อง ถ้ารู้นะ เชิญค่ะ ออกจ้า ห้ามออกจากบ้านของตัวเองเนี่ยตี 4ถึง7โมงเช้า เอาเป็นว่าไม่ว่าจะไปไหนมานะ จะต้องกลับไม่เกินตี 4นะคะ ข้อที่ 5 เวลาใส่ชุดยูนิฟอร์มเนี่ย ห้ามอ่ะอ่ะอ่ะฮัลโหล เล่นโทรศัพท์ไม่ได้เลย เคี้ยวหมากฝรั่ง ไม่ได้เลย ข้อที่ 6 มีอาหารส่วนตัวนะคะ ขอแช่ในบนเครื่องบินหน่อยค่ะ ในตู้เย็นไม่ได้เลย ต่อไปนะคะ เขาจะมีminimum rest ที่ชัดเจน ดังนั้นห้าม ห้าม นอนต่ำกว่า minimum rest นั้นนะ ไม่งั้นโดน ห้ามสาย 1 วิก็ไม่ได้ ไม่ได้เลย ห้ามสายเด็ดขาด ถ้าใส่ยูนิฟอร์มนะ สูบบุหรี่ได้ไหม ไม่ได้ ห้ามเด็ดขาด ห้ามกินหมู ห้ามเอาหมูเข้าประเทศด้วยซ้ำเพราะเป็นอิสลามเนาะ ดังนั้นห้ามกินหมูในประเทศกาตาร์เด็ดขาด ห้ามพูดภาษาไทยในเวลางานกับคนไทยเด็ดขาด ถ้าเกิดว่ามีลูกเรือคนไหนได้ยินพูดภาษาไทยนะ โดน report นะจ๊ะ เด้งกลับบ้านเลยจ้า แล้วก็จะไปบินนะคะ ขอกินข้าวใน canteen สนามบินได้ไหม ห้ามจ้ะ ห้ามปรับยูนิฟอร์มของเขานะคะ บางคนแบบว่า อุ๊ย ขาบานไปแก่จังเลยอยากจะทำให้เป็นขาเดฟนิดนึง ไม่ได้ กระโปรงยาวเกินไปขอสั้นนิดนึงให้แบบมันดูแบบว่าชิคๆไม่ได้ ห้าม แล้วก็ที่สำคัญคือ ด้วยความที่ทำงานเป็นทีมเนาะ ถ้ารู้ว่าแอร์ทะเลาะกันได้ไหม ห้ามเด็ดขาด ถ้าแอร์ทะเลาะกันถ้าเขารู้นะคะ โดน warning letter แน่นอน ดังนั้นถ้าอยากเป็นแอร์ Qatar Airways ก็ต้องรับให้ได้นะคะ